สวัสดีค่ะ ชื่อเนตยานะคะ มาจากจังหวัดนครปฐมค่ะ อายุ 52 ปีค่ะ ติดตามด็อกเตอร์มา ประมาณ 1 ปีนะคะ ก็ เห็นผลงานค่ะ ก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมโครงการค่ะ หลังจากทำแล้วก็ รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นนะคะ กล้าแต่งตัว แต่งหน้ามากขึ้นค่ะ หลังการผ่าตัดก็มีการติดตามเคสนะคะ ก็ทีมงานก็ไถ่ถามปัญหา ว่าควรจะทำอย่างไร นัดหมอ ให้ไป follow up หลังการผ่าตัดเป็นระยะระยะค่ะ โรงพยาบาลที่ทำผ่าตัดก็ได้มาตรฐานนะคะ สะอาด ดู โอ่โถง ดูน่ามั่นใจค่ะ แล้วก็มีการตรวจสุขภาพ พบคุณหมอก่อนที่จะทำการผ่าตัด พนักงานพยาบาลก็ดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ น่าเชื่อถือค่ะ ก็ฝาก กำลังใจให้กับด็อกเตอร์นะคะ ให้ด็อกเตอร์ สู้ต่อไป ความจริงก็คือความจริงค่ะ